อ้อยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปนะครับก็วันนี้เนี่ยเกม 7 บาปนะครับมีอัปเดต patch เข้ามาสำหรับ patch ที่อัปเดตเข้ามานะครับต้องบอกว่าเป็น patch ที่โคตรใหญ่นะครับเรียกได้ว่าดาวน์โหลดเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรทีเดียวที่สำคัญเราต้องไปอัปเดตตัวเกมนะครับทาง App Store ก่อนนะครับไม่อย่างนั้นก็จะไม่สามารถดาวน์โหลด patch เพื่อเข้ามาเล่นได้นะครับก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับ patch note ผมคิดว่าหลายๆคนก็คงอ่านกันแล้วนะครับเรียกได้ว่าอัปเดตเข้ามานี่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบแชทนะครับตัวละครใหม่รวมไปถึงอีเวนต์ต่างๆนะครับในเกมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิด Gacha ตัวใหม่ครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวใหม่เลยดีกว่าครับว่าวันนี้เนี่ยมีตัวอะไรเข้ามานะครับสำหรับตัวที่เข้ามาใหม่ในวันนี้ครับก็เป็น merlin อีกแล้วนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยอัปเดต merlin แทบจะติดกันเลยนะครับเมื่อ2สัปดาห์ก่อนก็เพิ่งจะเป็น merlin ไฟนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็น merlin เขียวครับสำหรับ merlin เขียวเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวละครระดับ top tier ในเซิร์ฟเวอร์ Japan เลยใครที่ดองเพชรมานะครับเพื่อมารอเปิดผมบอกได้เลยครับว่าตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็น support นะครับ PVP เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาลงได้หลายคอนเทนต์มากๆนะครับคุ้มค่าที่จะปั้นแล้วก็คุ้มค่าแก่การเปิดหาโคตรๆก็สำหรับในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดหา merlin กันก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเรามาดู skill ความสามารถของ merlin คร่าวๆกันก่อนดีกว่าสำหรับ skill แรกนะครับก็คือ skill กร่อนพลังนะครับท่านี้เนี่ยจะสามารถสร้าง damage ให้กับศัตรู1ตัวนะครับแล้วก็ลดเกจท่าไม้ตายศัตรูลง1จุดด้วยนะครับสำหรับขั้น2เนี่ยก็จะเพิ่มความแรงนะครับส่วนขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงแล้วก็จะลดเกจจาก1จุดกลายเป็น3จุดนะครับต่อมา skill 2ของ merlin นะครับคือ Perfect Q ครับท่านี้ merlin จะสามารถสร้างม่านป้องกัน damage นะครับ 150% ของพลังโจมตีให้กับสมาชิกทุกคนเป็นระยะเวลา2 turn ครับที่เลเวล2นะครับก็จะสร้างม่านป้องกันได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น 225% แล้วก็ที่เลเวลสุดท้ายเนี่ยจะเป็น 375% ครับต่อมาท่าสุดท้ายนะครับท่า ulti ของเธอนะครับคือลำแสงพิฆาตครับท่านี้จะสามารถสร้าง damage ได้540ของพลังโจมตีนะครับแก่ศัตรู1รายแล้วก็จะทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill โจมตีได้เป็นระยะเวลา2 turn นะครับสำหรับ skill โจมตีในที่นี้นะครับรู้สึกว่ามันจะเป็นรูปไอคอนทางด้านขวาบนเป็นรูปดาบนะครับก็คือจะเป็น skill โจมตีนะครับแบบอย่างนี้ครับอันนี้คือ skill โจมตีนะก็คือเราจะใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับ merlin ตัวนี้ต้องบอกว่ามีท่าประสานเช่นกันครับคือเขาจะประสานกับตัวอาร์เธอร์นะครับก็ถ้าเกิดเราใช้ท่าประสานเนี่ยความแรง damage ก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นครับใครที่ยังไม่มีเพชรตอนนี้ก็อาจจะไปสะสมเพชรแล้วค่อยมาเปิดก็ได้นะครับอาจจะรอดูรีวิวจากเพื่อนๆในกลุ่มอะไรพวกนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยดูว่าเราเนี่ย อยากจะได้ตัวนี้จริงๆไหมนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยบอกเลยครับว่าของมันต้องมีนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ผมก็จะเปิดช้ากว่าเพื่อนๆคนอื่นนะครับ เพราะว่าในเพื่อนในกลุ่มผมเนี่ยส่วนมากเซิร์ฟเปิดปุ๊บเขาก็จะเข้าไปเปิดกันเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนผมก็มีเปิดไปทั้งหมด 4 คนแล้วครับ แล้วก็ได้ merlin ตัวใหม่นะครับ มาไป 3 คนแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกเลยครับว่าผมเนี่ยต้องเอา merlin เขียวมาให้ได้นะครับ ไม่อยากจะเป็นผู้โดดเดี่ยวนะครับ มา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามากดฟังเสียง merlin 1ทีแล้วก็ไปสุ่มกันเลยครับ
ボアシン・マーリン、七つの大罪としてしばし同行しよう。
โอ้โห เสียงนี่เซ็กซี่มากนะครับ อยากจะได้อยากจะโดน พร้อมแล้วครับ 3 2 1 ไปครับ เพชรตอนนี้ของผมก็มี 494 เม็ดนะครับสำหรับการปิด maintenance ในวันนี้ต้องบอกว่าเขามีแจกเพชรมาอีก 5 เม็ดด้วยนะครับ อย่าลืมไปรับที่จดหมายนะครับ อันนี้ต้องกดกันเองนะ มา เรามาลุ้นกัน ตั้งท่าสะเท่ รับได้ไหม โอเคครับ ปิว ปิวอย่างนี้ ซัดมาซ้ำ โอเค อันนี้น่าจะไม่รอดครับ <laughs> โอ้โห ลำแสงมาขนาดนี้ โอ้มีประกาศด้วยนะครับ ตอนนี้ สีทองนะครับ อาจจะมีโอกาสมั้ง ลุย เร่งลำแสง อย่างน้อยก็ขอสีทองเยอะๆหน่อยแล้วกัน สัก3อัน โอเค 3 อันพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง ก็สำหรับแพทนี้นะครับ ต้องบอกว่า ทางตัวเกมเนี่ยเขามีปรับ status ตัวละครด้วยนะครับ รู้สึกว่าตัวละครที่ปรับเนี่ยจะเป็นตัวละคร SR ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อันนี้วิเวียนนะครับ ฮิวโก้ นี่ตัวอะไรเนี่ยไซมอนนะครับ อินุยาชานะครับผม อันนี้ผมตั้งเองนะ <laughs> มันเหมือนมากเลย โอ้2ตัวติดครับ เดี๋ยว 3 ตัวติด ต้องบอกว่าดวงวันนี้มันรู้สึกว่ามันก็น่าจะดีนะครับ คือถ้าออก3ตัวติดขนาดนี้ เดี๋ยว 4 ตัว 4 ตัวใน Gacha เดียวนะครับ อินุยาชาของเรา เฮ้ย ตัวนี้ดีครับ หัวหน้าสเลเดอร์นะครับสำหรับสเลเดอร์แดงเนี่ย สามารถปั้นไปใช้เล่นได้นะครับ skill ดีมากเลย นี่ก็ฮิวโก้นะครับ ไปเป็นเหรียญแหล่งพลังงาน เรียบร้อยครับ อินุยาชะ 4 ตัวนะครับ แล้วก็เราจะได้โบนัสเกรดมา 20% นะครับสำหรับโบนัสเกรดการสุ่มตรงนี้ต้องบอกว่าถ้ามันหมด pick up ตัวละครตัวนี้เนี่ย เกรดมันก็จะหายไปด้วยนะครับ เฮ้ย คราวนี้ฮอกมาด้วย ได้ไหมครับ มาลุ้นกัน รับได้ไหม ไม่รอดครับ ปิว ปิวอย่างนี้ ปิวซ้ำ ตาไม่ชิงนะครับ ตาไม่ชิง โอเคครับ สีทองแบบนี้น่าจะไม่ได้นะ ระเบิดวะ โอเคครับสีทองครับได้กี่อันโอ้โห เดี๋ยวทอง6อันครับ <laughs> เฮียทอง6อันอันนี้โอเคครับอันนี้ผม รับได้นะทอง6อัน เพราะเกมนี้เราสามารถเอาเหรียญทองซ้ำนะครับ เอาไปแลกตัวละครระดับ SSR ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยว วันนี้มันอะไรเนี่ยทำไมมันมาเป็นแบบ double triple อลิซาเบธมาเดี๋ยว ก่อน <laughs> เกมมัน bug อะไรหรือเปล่าครับอันนี้อลิซ พบกับอลิซาเบธ3ตัวติด3ตัวติดครับโกเทอร์นะครับโอ้โหพูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียวกำลังช็อกอยู่นะครับ โอ้โหต้องบอกว่า ยังไงอะเมื่อกี้นะครับแพ็คแรกตัวละครซ้ำนะครับคือไอ้ไซมอนนะครับอินุยาชะมาติดกันนะครับ ส่วนแพ็คนี้ก็เป็นอลิซาเบธนะครับมาติดกันแพ็คหน้านี่ต้องบอกว่าต้องเป็น merlin แล้วล่ะครับ นี่อะไร เจริโก้นะครับ พวกตัวละครเกมนี้สำหรับ R กับ SR เนี่ยคือเอาจริงมันได้ใช้ทุกตัวนะครับเพราะว่าตัวละครระดับต่ำๆเนี่ยส่วนมาก support เขาจะดีครับนี่ เรียบร้อยครับ <laughs> วันนี้มันคืออะไรครับวันคูณ3คูณ4เหรอมา ครั้งที่3นะครับเพชรเรายังเหลืออยู่นะครับ แต่มันควรจะออก SSR ให้เราสักตัวไหมอะเฮ้ยตาชิงครับตาชิง อันนี้มีลุ้นอันนี้มีลุ้น มารับได้ชัวร์ เด็กๆครับ สู้มารอบที่3แล้วมันจะไม่ชนะได้ยังไง โอเคครับสีฟ้านะครับจะได้ไหมมาลุ้นกัน บึ้ม เป็นสายสีลุ้ง จบครับ โอ้โหเกลือนะครับแต่สีทอง6อันอีกแล้วครับ โอเคครับสีทอง6อันเราก็ควรจะดีใจนะครับ เจริโก้ครับ กีด้านะครับ แล้วก็ กอกิอุสตัวนี้ก็ดีนะครับเอาไว้ใช้เป็น sup เวลาลงพวกบอสเวิลด์นะครับ เดี๋ยวฮอกอลิซาเบธ <laughs> ทำไมวันนี้มาเยอะ โอ้โหหน้าสเนเดอร์นะครับ โอเคไซมอนนะครับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ สำหรับไซมอนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวฟาร์มนะครับที่ดีเลยถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่มีตัวฟาร์มดีๆนะครับสามารถปั้นมาใช้ได้เพราะว่าตัวละครระดับ R เนี่ยมันปั้นง่ายนะครับปั้นไม่ยากเลย โอเคครับนักโทษบันครับ เดี๋ยวก็น่าจะได้ up skill ครับ มามัสไม่มานี่ไม่ใช่แล้วยังกับมัสคอตนะครับตัวเมื่อกี้ อันสุดท้ายหรือยังอาเธอร์นะครับสีฟ้า โอเคครับ เรียบร้อยครับครั้งที่3นะครับยังไม่ได้นะครับตอนนี้เกรดเราอยู่ที่ 60% แล้วครับ มาครั้งที่4ครับ มากับหมูฮอก โอเคตาไม่ชิงครับ โหตาไม่ชิงแล้วแบบ ใจมันไม่อุ่นเลยอะโอเคปิวนะครับ ตาม step ครับ อันนี้ผมไม่ลุ้นมากแล้วกัน น่าจะอีหลอบเดิมนะครับ ดึงเลยดึงเลย ดึงเลย มา มีเพชรก็ต้องมีหวังครับ โอ้โหระเบิดสวยงามสีทองอาราม4 เม็ดครับรอบนี้ เดี๋ยวมาดูเราจะได้แบบ triple อะไรกันอีกไหม นี่ก็ฮิวโก้นะครับ ไซมอน จิลเลียนนะครับ จูโด เจริโก้นะครับ กอกิอุส ฮึบ รูน สำหรับตัวละครที่เป็นแบบตัว R เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ใช้นะครับเหรียญเราก็เอาไปแลกเป็นพลังงานนะครับไว้ฟาร์มต่อได้ครับเกมนี้ดีมากๆเลย ฟีเซียครับ ฟีเซียรู้สึกว่าผมเพิ่งได้เป็นตัวที่2เองนะครับ คือออกยากอยู่เดี๋ยว ฮอกกับอลิซาเบธทำไมวันนี้มาเยอะ มามาสครับ หมดยังหมดแล้วนะครับอ๋อแต่เมื่อกี้เป็นฮอกกับอลิซาเบธสีเขียวนะครับคือชุดมันเหมือนกันเลยนะ ก็ครั้งสุดท้ายครับ มาดูว่าจะ 100% ไหมนะครับ เอาจริงช่วงเวลา Gacha นี่มันหมดไวจริงๆชิง ไม่ชิงครับ โอ้โห ไม่มืดนะครับท้องฟ้าโปร่งแต่ ดูแววแล้วไม่รอดนะครับ ดึงสีทองมา เลโอไนดัสลูกพ่อ ทำงานหน่อยทำงานหน่อย เรียบร้อยได้อีก4ทองนะครับ จูโดครับ วิเวียนครับมาดูว่าเราจะได้อลิซาเบธกับฮองอีกไหมนะครับในรอบนี้ ไซมอนก็ยังคงออกมาครับ เรียบร้อยครับอลิซาเบธฮองครับ <laughs> เหมือนภารกิจ success อะไรสักอย่างนะครับวันนี้ อัศวินศักดิ์สิทธิ์ลูนนะครับ ลูนมา2ตัวแล้วตัวที่3ไหม ไม่ใช่ครับเป็นฮิวโก้นะครับ ลูนครับตัวที่3ครับ วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย Ranger Hauser นะครับ เฮ้ยดีอันเน่อ๋อแต่ตัวนี้มันไม่ได้ใช้นะ รู้สึกว่าจะต้องเป็นตัว SSR นะครับอันนี้ตัวธาตุไฟ ก็ เกรดเต็มเรียบร้อยครับ มา คราวนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ merlin เนี่ยจะเข้ามาสู่ ID ผมนะครับเอาจริงอย่าให้เปิดไปเกินกว่านี้เลยได้โปรด3 2 1ไปครับ คราวนี้บอกเลยว่ายังไงก็ชนะครับ เนี่ยมีฝนดาวตก มาเต็มครับ เลโอเนรัสความโกรธแค้น กินเกลือไปเยอะนะครับตอนนี้ได้พลังมาเรียบร้อย ปืนใหญ่เหรอมาเลย สีลุ้งอย่างนี้แหละ เอาจริงผมขอสัก2ตัวได้ไหมอะ ขอสัก2นะ เปิดไปตั้งเยอะมาที รับไปซะความเกลือของข้า เฮ้ยกี่เม็ด โอ้ได้2ครับได้2โอเค เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวอะไร สำหรับเกมนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดอ้างอิงจาก rate รอบที่แล้วนะครับเวลาเราเปิดได้ SSR มาทีเนี่ย ถึงแม้จะเป็น Pick Up ก็ตามนะครับเราจะต้องลุ้นอีก1ใน6นะครับอยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมได้มา2ตัวเท่ากับว่าผมมีโอกาส1ใน3นะครับที่จะได้ merlin ก็เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้เราจะได้ไหมนะครับเอาจริงขอให้ออกเถอะผมไม่อยากเสียเพชรเยอะกว่านี้แล้ว คือตัวละครเทพๆทำไมมันออกมาติดๆกันก็ไม่รู้นะครับเกม7บาปเนี่ยไม่เข้าใจเลยคือเกมอื่นนะมันต้องแบบมีสลับตัวเก่งตัวไม่เก่งไอ้นี่แม่งตัว tier top นะครับออกมาติดกันเลย น่าจะอันต่อไปนะครับมาลุ้นกัน อ๋อยัง ตื่นเต้นครับเฮ้ยไวไฮนี่ดีนะครับตัวฟาร์มขั้นเทพนะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดเซิร์ฟ Japan เนี่ยเขาให้เกรดนะครับเดียวกับเฮาเซอร์ระดับ SSR เลยแต่ไว้ฟาร์มอย่างเดียวนะอันนี้มาแล้ว merlin ไหมไอ้โอเคครับ
最初からお前らに勝ち目なんてなかった。
เฮ้ยเดี๋ยวมันสีอะไรวะ เฮ้ยอันนี้ใช่วะ เฮ้ยน่าจะใช่นะนี่มีท่าคิวนะครับผมคิดว่าถูกตัวนะเพราะว่าตอนนี้มันมี merlin 2สีครับโอเค คิดว่าได้นะครับ เมลิโอดัสด้วยนะครับ เมลิโอดัสนี่ผมก็ใช้เป็นตัวหลักอยู่เอ้ยอีกตัวนึงตัวอะไรเฮ้ยตัวใหม่ว่ะ
戦士の魂が燃えるわ。
อ๋อสเลเดอร์นะครับ โอเคเลยได้2ตัวใหม่นะครับรอบนี้โหคุ้มสุดๆคุ้มจะจัด เรียบร้อยครับ merlin เขียวเกตโตะครับ สำหรับการเปิด Gacha ในรอบนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับโอ้โหลุ้นเกือบตายครับ อ๋อ ได้รับเหรียญอัศวิน200ชิ้นนะครับ เอาจริงเมื่อกี้ผมหัวใจเกือบวายครับ โอ้โหเอาจริงเสี่ยวมากเลยอ่ะกลัวไม่ได้โคตรๆครับนี่ได้มาเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวละครใหม่ในรอบนี้เป็นสเลเดอร์ฟ้านะครับแล้วก็ merlin เขียว ถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสผมน่าจะปั้นแหละไอ้สเลเดอร์ฟ้าเนี่ยเพราะเห็นเขาพูดกันว่าตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะครับในอนาคตเวลาบอสแดงนะครับระดับ Hell มาเราจะต้องใช้นะครับสเลเดอร์ ก็นี่ครับตัวละครที่เราต้องการในวันนี้ merlin ครับจอมเวท merlin ก็เดี๋ยวผมเซตเป็นตัวหลักก่อน เรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเราแต่งตัวให้เธอสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็ได้มาเรียบร้อยนะครับก็ก่อนอื่นเราไปดูที่ร้านแป้งโฉมนะครับว่ามีอะไรบ้างโอ้โห ของ merlin นี่โคตรเยอะครับ มีแบบเป็นชุดเลยไหมอะ costume เป็นเซต ไม่มีนะครับสำหรับ merlin ก็จะต้องซื้อแยกนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อน ว่ามีอะไรสวยๆบ้าง ชุด ชุดนี้สุดยอดครับ <laughs> ชุดอย่างสุดยอดเดี๋ยวไอชุดนี้มัน <laughs> ชุดทำพนักงานเสิร์ฟในร้านนี่ว่ะเอี้ยน่ารักยังไม่เอาแล้วกันครับอุ๊ยโหอาวุธสวยอาวุธสวย อาวุธนี่เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนนะครับเฮ้ยสีเขียวเหมาะเลยอะเพราะว่า น้ำแข็งก็สวยนะ สำหรับสีเขียวนี่เพราะเรามันเป็นธาตุสีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้เหี้ยหัวกะโหลกแต่มันก็ดูหลอนๆว่ะ อาวุธรู้สึกว่ามันจะมีอาวุธใน PVP ด้วยนะครับนี่ในลานประลองมันจะเป็นลูกแก้วนี้ครับ สวยไหมว่า ลานประลองเฮ้ย มีลูกแก้วหมูด้วยเฮ้ยลูกแก้วหมูน่ารักอันนี้ได้จาก เทศกาลประลองนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อมาใช้ดีกว่าลูกแก้วหมูนะครับอันนี้ เดี๋ยวไปใส่ก่อนลูกแก้วหมูนี่ครับ เซต merlin เรียบร้อยนะครับตัวนี้ไม่ต้องเดินนะครับถ้าเพื่อนๆได้มาเนี่ยบอกเลยว่าเดินทางได้สะดวกมากๆนะครับเพราะว่าเธอลอยได้ครับ <laughs> เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ก็นี่ระดับแพลตินัมนะครับแล้วก็มาดูเป็นลูกแก้วหมูนะครับเอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้ อะไรวะเนี่ยอ๋อของคิงลุงคิงนะ <laughs> ไม่ใช่อย่าซื้อผิด อันนี้ผมมี เหรียญ851นะครับอันนี้มัน400ก็ซื้อเลยแล้วกันเพราะว่า มันน่ารักดีครับ ผมชอบนะ <laughs> ก็นี่นะครับ หมู merlin ครับก็เปลี่ยนชุดก่อน เรียบร้อย โอ้โหน่ารักครับหมูอ้วนนะครับเหมือนหมูปีศาจ สำหรับบิวตี้เอาจริงผมต้องใส่ให้มันเข้าเซตหน่อยอ่ะจริงผมว่าผมซื้อชุดนี้ดีไหมอ่ะ <laughs> มันตลกดีอะครับ <laughs> มันดูแบบ merlin มันไม่น่าจะมาใส่ชุดแบบนี้นะครับ แต่จริงๆอันนี้ก็น่ารักอยู่แล้วนะ ใช้อันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับ ประหยัดเพชรด้วย <laughs> ไม่ต้องเปลืองเพชร แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะซื้อหมวกหน่อยแล้วกันนี่ หมวกนี้มันดูเข้าอยู่นะครับ ร้านค้าแป้งโฉม แต่มัน SR เองอะ ตัดสินใจละ ผมก็เอาเป็นชุดนี้นะครับ นี่ ซื้อเลยครับ 30 เพชร โหเอาจริงแม่งแพงนะเนี่ย เราไปเปิด Gacha ได้10ทีเลยอะ <laughs> รู้สึกเสียดายแล้วครับ ซื้อไว้ แต่ก็ถือว่าได้ใช้แล้วกันครับ นี่ เปลี่ยนเลย ชิง เรียบร้อยครับ สวยงามครับ merlin โอ้โห ชุดเข้าน่ารักนะครับ เสียเพชรไปเพียงแค่ 30 เพชรเท่านั้นนะครับสำหรับการแต่งตัว merlin สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป้าหมายของเราประสบความสำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ เอาจริงๆผมก็ลุ้นจนวินาทีสุดท้ายจริงๆนะครับ โชคดีที่มันมีการันตีนะครับเกมนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังจะเปิดหา merlin นะครับ ผมก็ขอแบ่งโชคของผมที่เหลือ ไปช่วยเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้ได้ merlin ตามที่หวังละกันสำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ถ้าเกิดไม่จำเป็นนะครับ อย่าลืมว่าอย่าออกจากบ้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะจำเป็นต้องออกจริงๆเนี่ยก็อย่าลืมระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมบอกเลยว่าสุขภาพของเราเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ